อันเขาอันนั้นขึ้นบ่ล่ะ
นะ
ของอีเตี้ยขึ้นบ่ซ้ำอีเตี้ยสิ
จ้า
ด้วย
ซ้ำอีเตี้ยละอีเตี้ยข่อยมันก็งามก็ดอกมันเป็นเม็ดอยู่สวยรวยอยู่ในกล่อง
เดี๋ยวสินะสิว่า
เออ
อร่อยดับ
เท่า
ไอ้ที่เกี่ยวเอาให้อันผู้ไอ้กล้ามกล้ามกล้ามไปจับ
แต่จ๋า แต่ดับก็มาจ้า
โอ้รูปจ้า
อันกูกินนั่นข้าวเจ้าแล้วกูก็กินข้าวเหนียวอยู่กูจังท้องกู
ว้า ว
อันมื้อเช้านี่ข่อยมา
เฮ้ยใครเจียเยอะใครเจียเยอะ
ข่อยข่อยได้บอกข่อยเย็น กินข้าวก็บ่แซ่บแข็งหลาย ข่อยเลยเอาเอากินข้าวหาเขาว่าบ่แซ่บเขาบ่แซ่บน้ำมันคือคนป่วยข่อยว่าสิ
ไป ไปเอาขวดนมมาเอาขวดนมมาใส่เดี๋ยวเอาขวดนมมาใส่ ป่วย
หมอก็หมองัวให้แซ่หลายเพิ่นว่า
เอาขวดนมด้วยเอามาใส่กระเป๋ามา
เออ กูว่ากินดีนี่กินดีดี
หมอก็หมองัวเพิ่นว่าเพิ่นมัก
เอามา
พี่
ไปบ้านนี่เห็นมกอยู่
หมอ
ใส่ตู้เย็นไว้
เอาออกมา
พันเลย
กูบ่เคยกินจะเทียอีหล่ะ
เอาเอาไป
สองขวดเอาผลไม้มาด้วย
เอาไป
มาท้ายแท้กูกินดีดี
ยายให้ดูซิว่าเบอร์อะไรไว้ให้ทวดกิน
เราพี่อยากได้กินเลย
โอ้โห เก่งมากเลยดูผลไม้หนูสิยายคุณอะ
ไปไปกันนอน
หัวเนาะ
เอาไข่ปอกไข่กินเนี้ย
เอาล่ะข่อยก็อยาก
มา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 
ข่อยอยากให้
เอาเลยเอาเลย
นางอยู่ซื่อ
หล่าเอาบ่น
ตอนยามมันก็หาให้กิน
หล่าเอาบ่
หาให้กิน
อาจารย์อาจารย์
เมื่อวานนี้ได้ส้มไหมแม่
อาจารย์อาจารย์กินอาจารย์
เพิ่นว่าสมมันสมเพราะซั่น
กินเย็น
อ๋อให้ยายกินเหรอ
โอ้ยกับของหวานของส้มมากู
อืม
เขาบ่ได้ซื้อให้ดมกินโดนแล้วหมากไม้หมากลงป่องเพิ่นมากินหมากลงป่องยาย
ฮะ กินเลย
ผู้เฒ่าค่ะวิตามินซีให้กินวิตามินซี
กับแก้วมังกร เพิ่นกินให้ใคร
นี่
นั่งแค่เสียงไว้เพิ่น
นี่ไว้ทวดกิน
ค่อย
ใครเห็นแล้วหน่อยนึง
ว่าอยู่เป็นหยังเพื่อน ถ้าเพิ่นก็ธรรมดา
กูว่ากินไข่กูว่ากินไข่
ลูกเพิ่นก็ฮักฮักทุกคนน่ะ
กูคาร่ำคือหยัง
ยายไม่กิน
แต่อันไหนสิ่งบ่ดีเฮา
อืม
ไข่ใครไม่กินไข่
ก็อย่าให้เพิ่นเว้าเฮาเป็นแม่
โอ้
เขาให้กินไข่
มันบ่กิน
แผลมันจะได้ดี
ไม่ได้
กินไป กินไปเอาให้เพิ่นกินนะ
อุ้ยไม่ใช่
อืม
คาราขึ้นมา
เอาให้กิน
กูกินนะ
มันเป็นโปรตีนไข่
กูกินซุปหน่อไม้ในวัน
คันยุบยิบยุบยิบบอ
อะไร
คันบอ หา หรือว่าดีแท้
กลัวไหม
อันบัดนี้
เป็นยังไง
อีจิตว่ากินบ่ได้เด้อหน่อไม้มันแดดมันแข็งกันนะ
เดี๋ยวได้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 บอ
มันคือบ่เป็นหยัง
โอ้ดีไปค่ะ แซ่บบ่
แค่บ่เนี่ย
อาใช่เขาจำ
มันคือบ่เป็นหยังวะ
อย่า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 เลย
เบ้าดูปากดูแท้
อะไรอะ
อันนี้ให้ทวด
เงี้ยเสียงดัง
นะ
ไปไปไปกลับบ้านแล้วนะบอกทวดก่อน
มันคือเบ้าดูปากดูแท้
กลับบ้านแล้วจ้าทวดบ๊ายบาย เอาบอกทวดแล้วเหรอ ใส่รองเท้ายายแตนทำไม
รองเท้ายายแต่งนี่น่ะนี่มันรองเท้ายายรู้
มุนบ่พี่น้องมุนเอเล่บ่มึงเจ้าวะ
มันก็จะจัดอยู่นี่
อืม
ตรงอะไรจะจัดอยู่นี่
อืมไหนรองเท้า แตนอยู่ไหน
อยู่นี่
ไม่ใช่
อยู่นี่
อ๋อใช่
เอาผู้เจ้าผู้ใดเอาผู้เจ้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่รองเท้าด้วย
เมนาง
ร้อนไหมลูก
มาโทษโทษ
ร้อนไหมคะ
ไม่เหรอ
ไม่ร้อน
แต่ตอนนี้เราขี่รถมันจะร้อน
เอาลืมเด้อเอาให้เอาไปให้บักเล่ไปซื้อให้เห็นบักเมื่อ
อีซีอยู่เขาเมดพอดี
ไม่
มาใส่รองเท้าหนูเลยเลยใส่รองเท้าเลยเลยยายจะขับรถแล้ว
ไม่
ให้ลูกความมือ
เดี๋ยว
กลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
พูดบ๊ายบายทวดคุณไหม
ทวดจ๋า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับบ้าน
จ้า ทวดกลับบ้านก่อนนะทวด อาบน้ำก่อน
ไปนอนก่อน